สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้อยู่กับซีรีส์นะคะ เป็นการ spoil skin อีกแล้วนะคะ เป็น skin ก็จะมี skin ที่แจกฟรีนะคะกับ Valor Pass ซีซั่นหน้าหรือว่าเอ๊ะ หรือว่า GM จะเอามาขายนะคะ อะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเครดิตจากรูปภาพจากแฟนเพจอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ส่วนคลิปรีวิวนะคะ เดี๋ยวเราจะปักคลิปรีวิวไว้ให้ตรงปักหมุดคอมเมนต์นะคะ ให้ไปดูรีวิวกันได้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้เอามาลงในช่องเพราะว่าเนื่องด้วยปัญหาลิขสิทธิ์ต่างๆ แล้วก็ขอขอบคุณทุกเพจด้วยนะคะ ที่แบบ นำเอามาลงแล้วเราก็แบบเอามารวบรวมเป็นข่าวสารให้มันดูแบบจบคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skin แจกฟรีกันดีกว่านะคะทุกคนสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมี at และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท ID โหด rank สูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ เปิดมานะคะจะเป็นตัวรูกี้นะคะ เป็น skin ที่แจกฟรีใน rank นะคะ เหมือนว่าแบบถ้าเราทำภารกิจครบเราก็จะได้ skin นี้ไปแบบฟรีๆก็จะเป็นออกแนวแบบสีเหลืองอะไรอย่างนี้เลยแต่ซีซั่นนี้นะคะ น่าจะเป็นตัว Roxy แต่เดี๋ยวเป็นตัวรูกี้ถ้าแบบอ่านชื่อตัวละครผิดอะไรก็ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะคะแต่อันนี้เป็นสีเหลือง สีเหลืองเรืองรองเรืองทองเอ้ยสีเหลืองเรืองอารามเลยแบบนี้เลยนะคะทุกคนน่ารักมากนะคะ ตามรูปตามนี้เลยแล้วก็ตัวถัดไปนะคะก็จะเป็นฮีโร่ตัวลอเรียวนะคะ เป็น skin ของลอเรียวซึ่งตัวลอเรียวเนี่ยทุกคนเป็นตัวที่เราได้ทำคลิปไปก่อนหน้าแล้วแต่ที่มาเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีเป็นอีโมจินะคะ แล้วก็กรอบรูปโปรไฟล์อะไรต่างๆ ก็จะเป็นรูปภาพตามนี้เลยก็เป็นแบบมาในธีมตุ๊กตาน่ารักน่ารักน่ารักเลยน่ารักมากนะคะ แบบเหมาะสำหรับสาวหวานแบบเราๆมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูซีรีส์ Valor Pass กันเลยนะคะทุกคนและต่อไปนะคะ Valor Pass ของเราก็จะเป็น 3 ตัวจุกๆเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอไฮไลท์ Valor Pass อะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะปักไว้ที่ตรงคอมเมนต์ให้นะคะ ก็จะมี Valor Pass นะคะ ของไทยจะเป็นซีซั่นที่ 35 นะคะ เป็นซีซั่นหน้าแล้วเซิร์ฟนอกน่าจะเป็น 44 หรือว่า 45 นี่แหละนะคะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่คาดว่าน่าจะ 44 นะคะ ซึ่งตัว Valor Pass เนี่ยของไทยไม่น่าจะเข้ามานะคะ เพราะว่าเป็น skin ที่มาในเดือนนี้ เพราะว่าทุกคนน่าจะเอามาเซิร์ฟไทยน่าจะเอามาขายแยกนะคะ หลักๆก็จะมีอยู่ตัวมีหน้าวูคองวอคาดนะคะ มาเหมือนมาแบบในธีมนักรบยุทธภพอะไรอย่างนี้ เป็นธีมที่แบบเหมือนเป็นแบบทหารนักรบแบบแข็งกล้าแก่งกล้ามาก ซึ่งตัววูคองเนี่ยทุกคนเราสังเกตแล้วว่าตัววูคองเนี่ยคือเหมือนเอามาแบบเอามาทำเป็น skin Valor Pass คือบ่อยมาก แต่ก็แบบไม่ได้เข้าเซิร์ฟไทยสักทีนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้เข้าสิ ไม่ได้เข้ามาเป็น Valor Pass สักที แต่เข้ามาเป็นแบบ skin แบบขายแยกอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาลง detail skin กันดีกว่านะคะ ซึ่ง skin ตัวแรกนะคะ ขอเปิดที่ตัวมีน่านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบเหมือนนักรบหญิงอะนักรบหญิงนะคะ เหมือนเป็นแบบ ออกแนวแบบอียิปต์อียิปต์หน่อยอะทุกคน แล้วก็แบบผมสีดำนะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้คือสวยมากทุกคนเราจะ ลิ้นพันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเอฟเฟกต์ skin อะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปตามนี้เลย คือสวยมากทุกคน แต่ถ้าแบบเอามาเป็น Valor Pass อาจจะคุ้มมากนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัววอคลาดนะคะ ซึ่งตัววอคลาดเนี่ยก็คือเราก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่ามันก็โหดกันแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งและรูปก็จะเป็นประมาณนี้ก็มีแบบขี่ม้าออกแนวนักรบอียิปต์มากแบบเว้ยมันเหมือนมากนะคะ กับผมสีน้ำเงินออกแนวนักรบอียิปต์นะคะทุกคน แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่เป็นแบบ up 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 ไปเรื่อยๆ ก็จะแบบเป็นส่วนประกอบที่ส่วนประกอบเวลาเปลี่ยนชุดนะคะ ก็จะมีสีออกสีน้ำเงิน น้ำเงินเขียวนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเงิน น้ำเงินส้ม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำเงินเขียวแบบเขียวเข้ม เขียวเข้มเข้ม เขียวแบบเขียวจีๆเขียวจ๋าๆเลยนะคะ ประมาณนี้ก็คือสวยมาก และเอฟเฟกต์เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะ หรือว่าใครแบบอยากดู detail ก็ปักหมุดปักที่ใต้คลิปเลยนะอ่ะตัวที่ 3 นะคะ ตัววูคองก็คือแบบทุบทีก็มีแหลกนะคะ ก็เป็นแบบเหมือนเป็นแบบสามตัวเนี้ยแบบเป็นนักรบอียิปต์อ่ะเราเน้นหลายรอบแบบเหมือนเป็นแบบกองทัพเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็แบบเขาแบบก็ร่วมกันสู้ร่วมกันอะไรอย่างงี้ ก็ skin วูคองนะคะ ก็จะแบบผมสีดำอ่ะคือผมใช่ป่ะอ่ะผมสีดำแล้วก็ออกสีทอง สีทองน้ำเงินจะเน้นไปทางโทนทองน้ำเงินนะคะ เอฟเฟกต์ก็จะเป็นแบบทองทองสีทองทองอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้สำหรับการ spoil skin สำหรับใครที่อยากดูแบบรีวิว skin อะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวปักเมนไว้ให้ที่ใต้ description เลยนะคะทุกคน ใต้เมนอะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ